สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้มีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปตามดูกันเลยครับ ก่อนจะดูงวดนี้ต้องไปดูงวดวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดเสียก่อนนะครับยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมให้อะไรไว้ครับเลขปลดหนี้
เลขปลดหนี้อาจารย์พงศกรให้ไว้สามดวงดาวนะคะ ก็คือ สาม เจ็ด หก มาหนึ่งตัวค่ะ
มาตัวไหนเอ่ย
มาเลขเจ็ดค่ะ
จับคู่โดน
เจ็ด แปด แปด เจ็ด
เฮงปังดังรวยกันไปนะครับส่วนดาวดับ ไม่ได้ให้ไว้มั้งไม่แน่ใจนะครับแต่ยังไม่ได้ให้ไม่มีเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้ดีกว่านะครับว่าจะมีดาวดับอะไรกันบ้างไปเทวกันนะครับ วันนี้อาจารย์เชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธี ไหว้ดาวพฤหัสบดีเทวานะครับในการย้ายราศีนะครับเราจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่
แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับเราจัดขึ้นที่กรุงเทพนะครับครึ่งวันเท่านั้นนะครับมาในพิธีเนี่ยถามว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาย้ายราศีแล้วนะครับกระทบต่อคนทั้งสิบสองราศีในเรื่องราว ที่คนละเรื่องกันนะครับว่าเรื่องอะไรในดวงชะตาส่วนจะดีร้ายก็ต้องไปเทียบในดวงชะตาของท่านว่าส่งผลด้านบวกหรือด้านลบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดาวทุกดวงเวลาขยับน่ะเป็นดาวใหญ่ดาวพฤหัสบดีหนึ่งใช้เวลาหนึ่งปีดาวราหูใช้เวลา
หนึ่งปีครึ่ง
ดาวเสาร์
สองปีครึ่ง
ครับใช้เวลานานเพราะฉะนั้นสามดาวองค์ประกอบสามมหาเทพเนี่ยเป็นดาวที่มีบทบาทมากที่สุดในดวงชะตาเพราะฉะนั้นนักโหราศาสตร์เขาจึงจะต้องพยากรณ์ดาวกลุ่มนี้เป็นหลักนะครับนะ เมื่อดาวเป็นหลักเพราะแสดงว่ากระทบทีมันมันกระทบเนี่ยถ้าดีเนี่ยส่งผลดีหนึ่งปี หรือบางดวงสองปีครึ่งหรือปีครึ่งนานนะครับอ่าแต่ถ้าส่งผลไม่ดีแม้แต่วันเดียวก็นานแล้ว <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจุดประสงค์ในการทำพิธีนี้เพื่อขอพรขอบารมีเพื่อลดเคราะห์นั่นเองปีนี้เราจึงจัดพิธีอย่างย่อ อย่างย่อมย่อมมินิแล้วกันเรียกอย่างนี้นะครับเพราะว่าปีนี้ไม่ได้ส่งผลคาดเคราะห์ของดวงราศีเมษและดวงเมืองและดวงโลกขยับมาแล้วดวงเมืองและดวงโลกจะดีขึ้นนะครับจะไม่ตึงเครียดเหมือนสองปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็เลยจัดในราคาชุดละ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ครับท่านใดอยากมาร่วมพิธีครับ สามารถเข้ามาได้หรืออยากจะฝากรายชื่อแทนตัวได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศสามารถฝากรายชื่อแทนตัวเข้าพิธีได้ครับผมเพราะอาจารย์จะจัดหนึ่งท่านต่อหนึ่งชุดเหมือนกันหมดทุกคนจะมาไม่มานะครับถ้าไม่มาก็ทำให้นะครับก็มีรายชื่อบอกลงไปด้วยนะอันนี้ต้องบอกเลยแล้วรายการที่สองท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพร่วมพระไตรจีวร นะครับ ในงานนี้นะครับท่านละชุดละ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ครับหรือ
สามารถร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา
ครับถ้าไม่ไหวก็ตามกำลังศรัทธาก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับรายการที่สามคือจุดยันเทียนเสริมดวงชะตาขอพรด้วยนะครับในยันเทียนนี้ประกอบไปด้วยอักขระเลขยันแล้วแล้วก็ต้องส่งรายชื่อวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับเพื่อบรรจุในยันเทียนถ้าท่านอยู่ต่างประเทศท่านก็ต้องระบุประเทศมาให้อาจารย์ด้วยถ้าอยู่เมืองไทยไม่ต้องระบุนะครับแล้วก็คำขอพรสามข้อ และเทียนชุดนี้จะถูกไปจุดบนหน้าประรำพิธีณขณะที่มีเครื่องบวงสรวงอยู่ แล้วก็บวงสรวงอัญเชิญนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่อยู่ไปเขียนแล้วก็ไปจุดไม่ได้ทุกอย่างจะต้องมีเครื่องพลีกรามประเพณีโบราณนานมานะครับให้ถูกต้องนะครับเพราะถึงจะได้ผลเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจอยากจะทำยันเทียนนี้ ท่านหนึ่งต่อหนึ่งเล่ม
ค่ะ
ยัน ท่านละ
หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ครับผมอ่าถ้าท่านใดมาก็มาจุดเองท่านใดไม่มาอาจารย์ก็จะจุดให้นะครับในพิธีนะครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามาที่ คิว อาร์ Code ครับ เลขปลดหนี้งวดยี่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับจากการคำนวณดวงดาวดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่กองสลากประเทศลาวกำลังหมุนอยู่นั่นเองจึงมีกลุ่มดาวสามตัวดังต่อไปนี้ครับตัวที่หนึ่งคือดาวอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่ง
อังคารครับ
เลขสาม
ราหูครับ
เลขแปดค่ะ
หนึ่ง สาม แปดอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัว เตรียมกระดาษปากกาครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังครับอาจารย์ก้อยครับถ้าดาวอาทิตย์เลขหนึ่งมาจับคู่ได้อะไรครับ
ค่ะหนึ่งมาจับคู่ได้เป็นหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าค่ะ
ถ้าดาวอังคารเลขสามมาครับ
เลขสามมาจับคู่ได้เป็นสามหนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดสามแปดและสามเก้าค่ะ
ถ้าดาวราหูเลขแปดมาครับ
เลขแปดมาจับคู่ได้เป็นแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกและแปดเก้าค่ะ
ครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะครับท่านก็เลือกจากสามตัวนี้เอาสักตัวหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวดับงวดนี้จะมีอะไรมาฝากกันบ้างนะครับดาวดับจากจากสูตรคำนวณสดนะครับหลักร้อยได้แก่ดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
หลักหน่วยเลิกบนได้แก่ดาวราหูครับ
เลขแปดค่ะ
หลักหน่วยเลิกล่างได้แก่ดาวราหูครับ
เลขแปดค่ะ
ครับก็เอาไว้เป็นแนวทางครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะครับเดี๋ยวเรามีดาวดับหลักร้อยอีกตัวหนึ่งนะครับคือดาวพฤหัสบดี
เลขห้า
ครับเอ่อตะกี้อาจารย์ให้ไปตัวเดียวนะครับสูตรนี้มีสองตัวเอาไปเลยครับสี่กับห้าหลักร้อยดับนะครับเอาไว้เป็นแนวทางก็ให้ท่านเฮงปังดังรวยกันไปทั่วหน้านะครับ ท้ายนี้อย่าลืมเราขอฝากพิธีดีๆนะครับพิธีดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะครับ อย่างที่เราบอกว่าเราเลื่อนแล้วนะครับอขอจัดงานมาเป็นวันที่อาทิตย์ที่แปดเดือนมิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับเนื่องจากวันที่ยี่สิบห้าติดภารกิจนะครับก็ขอเลื่อนเป็นวันอาทิตย์ที่แปดแทนนะครับท่านใดสนใจอยากจะมาร่วมพิธีหรือจะส่งรายชื่อแทนตัวก็ติดต่อเข้ามานะครับหรือจะฝากรายชื่อทำเทียนเสริมดวงชะตาและขอพรได้หมดนะครับทักที่ คิว อาร์ Code มาได้เลยครับท้ายนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ